Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว แซด กับ A และ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้ พี่บอยจิรชาติเขาจะพาเราไปสัมผัสความสปอร์ตและความเร้าใจของ Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส ไปสัมผัสความแรงกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ทาง isuzu ได้เปิดตัว Pickup Sport X Series แรงทะลุเวิร์สด้วยชุดแต่ง The X Package นะครับ สำหรับเจ้า X Series ของ isuzu ในครั้งนี้นะครับ มีเป็น สอง รุ่นย่อยหลักๆด้วยกัน เป็นรุ่นตัวเตี้ยหรือรุ่นมาตรฐาน นั่นคือรุ่น Speed แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น Highlander สำหรับนอกจากคุณจะขับบนถนนเรียบ แล้วคุณอยากจะเข้าทางที่เป็น Off Road ก็ทำได้นะครับ ตัวนี้เป็น Highlander นะครับ จะเห็นด้านว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโลโก้ isuzu สีแดงชัดเจนนะครับ กระจังหน้าออกแบบมาใหม่นะครับ โดยที่มี grille เนี่ยใหญ่ขึ้นสามารถดักลมได้ดี ตรงบริเวณนี้จะเห็นว่ามีสติกเกอร์สีแดงครับ ดูจากไกลๆแล้วมีความโฉบเฉี่ยวและดุดัน สังเกตว่าจะมีสปอยเลอร์ด้านหน้าเพิ่มขึ้นนะครับ มันตอบรับกับสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยเป็นอย่างดี ตรงบริเวณนี้จะมีโลโก้ X สีแดงดูดุดันและก็สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีสติกเกอร์คาดนะครับ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้จะมีคาดตั้งแต่บริเวณกระโปรงหน้ามาแล้ว ส่วนภายในเนี่ยจะมีอะไรตกแต่งมาสวยงามยังไง เดี๋ยวตามกันไปดูครับ มาดูในส่วนภายในของเจ้า X Series อันดับแรกเลยขึ้นมาเนี่ยจะสังเกตว่าหน้าจอข้อมูลเนี่ยจะเป็นแบบ integrate มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวงมาลัยตรงเนี้ยมีคำว่า Isuzu สีแดงชัดเจนครับ บริเวณนี้ก็จะมีคำว่า X สีแดงด้วยครับ บริเวณหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอ Infotainment ที่ให้มาเพิ่มเป็นถึง แปด นิ้วนะครับ ตัวบริเวณพวงมาลัยของเจ้า Highlander เนี่ยจะมี Sequential Paddle Shift อยู่ เวลาเราต้องการการขับรถที่มันขึ้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนเกียร์จากตรงพวงมาลัยนี้ได้เลยนะ เบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะให้อารมณ์สปอร์ตหรูๆซิ่งๆได้เลย เพราะว่าเบาะเนี่ยมีการโอบกระชับจะเป็นโลโก้ตัว X นะครับสีแดงให้อารมณ์ของรถสปอร์ตหรูหราเลยนะครับ ผมลองย้ายมานั่งอยู่บริเวณผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็มีความโอ่โถงสะดวกสบายอยู่นะครับ ตรงนี้มีช่องแอร์ให้มาด้วยอีกสองช่องนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีช่อง ยู เอส บี เป็น Type C นะครับ บริเวณนี้สามารถแขวนของได้ มีกระเป๋าหลังเบาะให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดมาอารมณ์อาจจะไม่เหมือนรถปิกอัพเลยนะครับ เหมือนกับนั่งอยู่ในรถเก๋งซีดานสบายๆเลยนะ มาต่อกันในที่ตัว Speed เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยแบบ racing ถนนทางเรียบนะครับ กระจังหน้าตรงนี้จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตซิ่งๆหน่อย นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ ยกเว้นบริเวณสติ๊กเกอร์เนี่ยจะตรงนี้จะเป็นตัว X ที่ชัดเจนมากกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันชัดเจนในเรื่องของล้อนะครับ ตัว Speed เนี่ยจะเป็นล้อแค่ สิบหก นิ้ว ส่วนตัว Highlander เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ ยกเว้นในเรื่องของความสูงนะครับ บริเวณด้านหลังของเจ้า Speed กับเจ้าตัว Highlander เนี่ยก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับ จะมีสติกเกอร์ตรงนี้เห็นชัดเจน ตรงนี้มีโลโก้ isuzu สีแดง แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับจะมีความเป็นมิตินะครับ อารมณ์แบบอยากซิ่งโฉบเฉี่ยวแล้ว แล้วลองไปดูว่าภายในของเจ้าตัว Speed กับเจ้า Highlander ตัวสูงเนี่ยมีอะไรต่างกันยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เจ้า Speed เนี่ยมันมีทั้งแบบ สอง ประตูแล้วก็ สี่ ประตูนะเกียร์ manual ทั้งหมดนะครับผมจะสังเกตว่าลายตรงเนี้ยสีแดงเนี่ยจะเยอะกว่าเจ้า Highlander เมื่อกี้นะครับทรงเบาะทรงเดียวกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นผ้าแค่นั้นเอง ตรงเนี้ยจะมีโลโก้ X สีแดงตรงหัวใจครับเป็นกิมมิคนะครับผมจะได้รู้ว่ารถคันนี้มีใจสปอร์ต racing แรงเร็วทะลุเวิร์สเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมของเจ้า Highlander และเจ้า Speed นี้นะครับในตัว X Series เนี่ยเชิญได้ที่โชว์รูม isuzu ทั่วประเทศนะครับผม